I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Index Imaginary Fest กันอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาพูดถึงตู้กาชาที่เป็นตู้ collabo กับมาโฮกะกันนะครับผมอ่ะก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำตัวที่เป็น patch ไปแล้วเนาะอ่ะเรื่องอีเวนต์รอบนี้ก็มาอยู่กับตู้กาชากันบ้างนะครับ โดยจะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดก็คือ ห้า ตัวด้วยกันครับผมอ่ะก็จะเป็น Battle สอง ตัวและ Support อีก สาม ตัวนะครับ ตัวละครทั้ง ห้า ตัวจะเป็นตัว Limited นะครับผมอ่ะสำหรับ Event Collabo โดยเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ก็ต้องกดในช่วงเวลานี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ต้องรอ rerun อีกนานแสนนานเลย <laughs> ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ากว่ามันจะ rerun อีกทีเนี่ยเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใครมีเพชรก็กดไปเลยครับผมในจุดนี้ซึ่งพี่ก็กดไปแล้วนะครับ อยากจะได้มิยุกิมิยุกิออกใน ยี่สิบ roll โอเค อันนี้เราดวงดีไปแล้ว <laughs> ก็นะกูไปเกลือในเกมกันดั้มแล้วนี่หว่าเออให้เกมนี้มันไม่เกลือบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะเราก็จะมาพูดถึงตัวละครทั้งหมดกันเลยดีกว่าเนาะอันดับแรกก็ต้องขอพูดถึงตัวละครหน้าตู้กันก่อนเลยนะครับก็คือชิบะมิยุกิอ่าตัวนี้สุ่มได้ขอบคุณอย่างสูงมิยุกิจะเป็นตัว Battle สามดาวสีเขียว ซึ่งจะเป็นตัวละครที่มี damage ในการโจมตีที่แรงแรงเวอร์เลยนะครับมาแรงเวอร์เลย แต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อเสียที่เลือดน้อย แล้วก็ตัวของเกราะก็น้อยด้วยเช่นเดียวกันครับ คือมีดีในเรื่องของ damage ในการโจมตีอย่างเดียว ก็จะคล้ายคลึงกับตัวของมิสกะเฟสเน็กอ่าที่เน้น damage โจมตีไม่เน้นการป้องกันนั่นเองครับ ซึ่งตัวของคุณเธอเนี่ยเรียกว่าระดับพลังขี้โกงขี้โกงนะครับผมอ่ะก็จะเห็นว่าตัวของ damage การโจมตีเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงานเป็นหลักนะครับอ่าเน้นการโจมตีพลังงานเป็นหลักที่หมื่นกว่าๆโอ้โหเยอะไปไหนวะเฮ้ย <laughs> เยอะไปบางทีนะครับผมอ่าในส่วนของตัว skill เนี่ยจะเป็น skill สร้าง damage ความเสียหายเล็กน้อยใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตี แล้วก็มอบ debuff ทำให้ศัตรูไม่สามารถขยับไปไหนได้ รวมไปถึงการลดเลือดต่อเนื่องระดับกลาง สอง turn ครับอ่าก็ขยับไม่ได้ สอง turn แล้วก็ลดเลือดต่อเนื่อง สอง turn นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นของที่ดีเนาะ ต่อมาก็คือในส่วนของท่าไม้ตายครับ ท่าไม้ตายจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในทิศทางโจมตี ในตอนที่โจมตีจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ stun และห้ามใช้การ์ด support ด้วยครับผม ก็คือตัวละคร support จะไม่สามารถใช้ท่าได้ ถ้าเกิดว่าโดนท่าไม้ตายพร้อมกับติดสถานะ stun นั่นเอง รวมไปถึงตัวของท่าไม้ตายเนี่ยยังจะมีตัวของโบนัส damage ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ damage เสริม นอกเหนือจากท่าไม้ตายที่มี damage หลักไปแล้ว damage เสริมของตัวท่าไม้ตายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ stack นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำ stack ใส่ศัตรู โดย stack ที่ว่านี้ก็คือ stack debuff นั่นเองครับ ถ้าศัตรูมี debuff เยอะแค่ไหน damage ของตัวโบนัสก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น หรือคือท่าไม้ตายโคตรแรง ท่าไม้ตายเดิมทีก็แรงอยู่แล้ว แต่จะได้ตัวของโบนัส damage จากการที่ไปทำ debuff ใส่ศัตรู โดยสามารถทำ debuff ใส่ศัตรูได้สูงสุดจำนวนทั้งหมด สิบ stack ด้วยกันครับ มิยุกิคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะทำ debuff ใส่ได้ทั้งหมด สอง stack ด้วยกัน ก็คือตัวของทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้ พร้อมกับลดเลือดต่อเนื่อง ก็แปลว่าต้องหาตัวละครในทีมและตัวละครที่เป็น support ในการทำ debuff ใส่ศัตรูนั่นเองครับผมถึงจะสามารถใช้ตัวของ stack สูงสุดถึง สิบ ได้นั่นเองเนาะก็เรียกว่าหาทีมดีๆสักทีมนึงเนี่ยรับรอง damage เฟื่องฟูอย่างแน่นอนครับผม ต่อมาก็คือในส่วนของ passive passive แรกเนี่ยจะให้ผลถึง สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มอัตราการเก็บเกจ เอส พี เล็กน้อยก็เพิ่มอัตราการเก็บเกจไม้ตาย อย่างที่ สอง เพิ่มอัตราการหลบหลีก critical ขึ้นเล็กน้อยก็หลบหลีกคริได้นั่นเองครับ อย่างที่ สาม เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีปานกลางอ่ะทำให้โจมตีติดคริได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าให้มาเยอะครับผมในส่วนของ passive ที่ หนึ่ง ต่อมาคือ passive ที่สองครับ passive ที่ สอง จะเพิ่มอัตราคริขึ้นเล็กน้อยอ่ะทำให้โจมตีติดคริง่ายขึ้นไปอีก ในขณะที่ค่าความแม่นยำก็สูงอยู่แล้ว อย่างที่ สอง เพิ่มพลังโจมตีพลังงานขึ้นระดับกลางอ่าซึ่งมันก็เยอะอยู่แล้วก็เยอะขึ้นไปอีกนั่นเองครับ เรียกว่ามิยุกิเนี่ยอยากจะ damage เฟื่องฟูไปปลดสี่ดาวก่อนได้เลยครับผมมาสุ่มได้ตัวละครซ้ำจะดีมาก <laughs> ก็ของแรงครับผมอ่ะแรงมากๆเลยในเรื่องของ damage แต่ตัวก็บางด้วยเช่นเดียวกัน หาการ์ด sup ที่ทำ debuff ได้ แล้วก็หาเลือดเยอะๆเกราะป้องกันเยอะๆก็น่าจะดีเหมือนกันนะเนาะอันนี้แค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ ต่อไปตัวละครที่ สอง Accelerator Crimson Prince หรือว่าเจ้าชายสีแดงนั่นเองครับ โดยจะเป็นตัว Battle สาม ดาวสีม่วง Accelerator เนี่ยเรียกว่าจะตรงข้ามกับมิยุกินะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตีกายภาพเป็นหลัก ในขณะที่มิยุกิจะเน้นในการโจมตีพลังงานเป็นหลัก แล้วตัวของ Accelerator เนี่ยจะมีเกราะป้องกันที่สูงกว่าด้วยนะครับ มิยุกิเนี่ยเกราะป้องกันกายภาพกับพลังงานจะต่ำทั้งคู่ แต่ Accelerator เนี่ยเกราะป้องกันพลังงานจะสูงมากเลยครับผม ในขณะที่เกราะป้องกันกายภาพจะต่ำหรือคือไอหมอนี่เนี่ยมันถึกกว่ามิยุกินั่นเอง skill ของ Accelerator จะเป็นสร้าง damage ความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูระดับกลาง โดยจะโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าครับผม แล้วก็จะทำการสร้างเกราะป้องกันเวกเตอร์ที่จะป้องกันได้ทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง พร้อมกับเพิ่มอัตราคริขึ้นมาระดับกลาง สอง turn ด้วยครับ อันแน่มึงเถื่อนอีกแล้ว ท่าไม้ตายของ Accelerator จะเป็นการสร้าง damage ความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตี แล้วตัวของ Accelerator เนี่ยก็จะมีโบนัส damage เหมือนเหมือนกับของมิยุกิด้วยครับ มิยุกิเนี่ยจะเป็นการทำ debuff เพื่อเพิ่มโบนัส damage ใช่ไหมครับ ในส่วนของ Accelerator เนี่ยจะเป็นเลือดครับ ยิ่งเลือดตัวละครเหลือน้อยเท่าไหร่ ตัวของท่าไม้ตายก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นจากตัวของโบนัสนั่นเอง ก็ถือว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมึงถึกแล้วมึงยังจะใกล้ตายยังจะเก่งขึ้นอีก เออเอาเข้าไปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะทำการมอบ debuff ครับผมลดการต้านทางสีม่วงระดับกลางเป็นเวลา สาม turn หรือก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตาย ฝั่งตรงข้ามก็จะโดนลดเกราะสีม่วงลงอยู่ดีครับ ก็ทำให้ตัวละคร Accelerator ที่เป็นสีม่วงโจมตีแรงขึ้นใน turn ต่อไปอยู่ดี เรียกว่าเป็นฝั่งตรงข้ามของมิยุกิเลยนะครับผมการโจมตีกายภาพกับการโจมตีพลังงานนั่นเอง ต่อไปจะเป็นในส่วนของ passive ครับ passive ที่ หนึ่ง ก็คือการเพิ่มเกราะป้องกันพลังงานขึ้นมาระดับกลาง passive ที่ สอง จะเป็นการเพิ่ม damage โจมตี ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า damage จะแรงกว่าปกติ และเพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นมาระดับกลางครับ passive เนี่ยถือว่าธรรมดามาก ถ้าไปเปรียบเทียบกับของมิยุกินะ <laughs> เออ ไอหมอนี่มันยังไงกันวะเนี่ย passive ดูธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมถ้าไม่ตายมันดูเถื่อนจังเลย โอเค ก็ผ่านไปนะครับกับตัว Battle สอง ตัว ต่อมาก็คือตัว Support สาม ตัวครับผมมา ซึ่งก็เรียกได้ว่า มันก็ดีอะนะ <laughs> เออ มันก็ดีนะครับผม โอเค อันดับแรกเลยครับผมก็คือตัว support มิซึอิโฮโนกะครับผม เป็นตัวละคร support สีม่วง ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงาน และการป้องกันพลังงานเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นกายภาพนี่คงเอามาคู่กับ Accelerator ไปแล้วละมั้งเนี่ย ตัวละครตัวนี้วิธีการใช้งาน skill ก็คือ ถ้าเกิดว่าตัว Battle ใช้งาน skill ตัวเธอก็จะใช้งาน skill ตามครับ skill ของเธอจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ขึ้นมาเล็กน้อยเป็นเวลา หนึ่ง turn และมอบ buff ตัดความเสียหายพลังงานระดับกลางอีกด้วย ก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามโจมตีพลังงานมา damage จะถูกลดทอนลงระดับกลางนั่นเองครับ ซึ่งจะมอบให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นเวลา สอง turn นั่นเอง skill ของเธอสามารถใช้งานได้สูงสุด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ passive นั้น passive แรกจะเป็นการเพิ่มเกราะป้องกันกายภาพขึ้นมาระดับกลาง เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันพลังงานนะครับ การที่มีเกราะป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้นมาให้เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะจะได้ป้องกันได้ทั้ง สอง รูปแบบนั่นเอง passive ที่ สอง จะเป็นการเพิ่มอัตราการหลบหลีก critical และเพิ่มพลังการโจมตีกายภาพขึ้นมาระดับกลางครับ ก็ถือว่าหลบหลีกคริได้แล้วก็โจมตีกายภาพแรงขึ้นด้วยนั่นเอง ซึ่งก็แบบเอ่อทำไมวะ <laughs> คือแบบว่าตัวละครมันเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงานเป็นหลักนะครับ แต่ว่าตัวของ passive เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพซะอย่างนั้น กะว่าจะให้ไปเป็น สอง สายเลยละมั้งเนี่ย ตัวของ passive เนี่ยเหมือนเสริมจุดอ่อนที่ตัวเองขาดไปครับผมการป้องกันกายภาพที่ต่ำ การโจมตีกายภาพที่ต่ำ ตัวของ passive นั้นเพิ่มขึ้นมาให้หมดเลยครับผม ก็เรียกได้ว่ามันทำได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพหรือสายพลังงานก็ตามนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นตัวละคร support ตัวที่ สอง คิตายามะชิซึคุตัวละคร support สีเขียว สาม ดาว โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยดูยังไงยังไงก็มาคู่กับมิยุกินะครับ เราจะเห็นได้ว่า status เนี่ยตัวละครจะเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงานเป็นหลัก และเกราะป้องกันเนี่ยทั้งกายภาพและพลังงานก็สูงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของมิยุกิเกราะป้องกันทั้งสองอย่างต่ำหมดเลย ถ้าเอาตัวนี้ไปใส่ก็จะเหมือนเป็นการกลบจุดอ่อนของตัวเองนั่นเองครับ อย่างว่าแหละดูยังไงก็ออกแบบมาเพื่อมิยุกินะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ skill การใช้งาน skill จะเป็นเมื่อเริ่มต้น turn ของตัวเองจะทำการ debuff ใส่ศัตรูครับผม ซึ่งจะเป็น debuff ลดเกราะป้องกันพลังงานระดับกลาง สอง turn และลดทิศทางการโจมตีของศัตรูลงอีกหนึ่งทิศทางเป็นเวลาหนึ่ง turn โดยจะเป็นการใช้ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีของตัว Battle นะครับ แปลว่าตัว Battle เล็งเป้าใส่ตัวไหน ตัวนั้นก็จะโดน debuff ไปนั่นเอง ซึ่งจะสามารถทำงานได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปใส่กับมิยุกิจริงๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าจะทำ debuff ใส่ศัตรูเป็นจำนวนทั้งหมด สี่ stack ด้วยกันครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวละครอื่นๆในทีมสามารถทำ stack เพิ่มได้อีกเสริมมิยุกิได้อย่างแน่นอนครับผมในจุดนี้ ต่อมาก็คือในส่วนของ passive passive ตัวแรกจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีพลังงานขึ้นมาระดับกลาง passive ตัวที่สองจะเป็นเพิ่มอัตรา critical ขึ้นมาเล็กน้อย และเพิ่มเลือดสูงสุดของตัวละครขึ้นมาอีกระดับกลางครับ ก็แปลว่าตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้อยู่ จะเพิ่มเลือดขึ้นมาพร้อมกับอัตรา critical นั่นเองอะนะ ก็ถือว่าเหมาะสมกับมิยุกิแบบสุดๆเลยนะครับผมถ้าเกิดพูดถึงตัว collabo ในครั้งนี้อะนะ ต่อมาครับผมก็คือตัว support ตัวสุดท้ายตัวที่สามครับผม Index เวอร์ชันชุดนักเรียนเวทที่หนึ่ง จะเป็นการ support สีเขียว โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงานเป็นหลักเลยนะครับ Index เป็นสีเขียวเอาไปใส่กับมิยุกิอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเอ่ยในจุดนี้เราก็มาดูกันนะครับ Index จะเน้นในเรื่องของการโจมตีพลังงานเป็นหลักเลย และ skill ของเจ้าตัวก็จะเป็น skill โจมตีล้วนๆเลยครับ ในขณะที่ชิซุคุเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการทำ debuff แปลว่าตัวของ Index เนี่ยไม่เหมาะกับตัวของมิยุกินะครับ แต่ว่าอาจจะเหมาะถ้าเกิดว่าจะต้องการให้มิยุกิเนี่ยทำ damage ในการโจมตีอย่างเดียวโดยไม่สน debuff เลยอะนะ วิธีการใช้งาน skill ของ Index ก็คือ เมื่อตัว Battle สร้าง damage ความเสียหาย critical ใส่ศัตรู จะทำการเพิ่ม critical damage ขึ้นมาระดับกลาง พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีพลังงานขึ้นมาระดับกลางให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เป็นสีเขียวเหมือนกันเป็นเวลาสอง turn สามารถใช้งานได้ทั้งหมด สาม ครั้ง หรือก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครหลักเราโจมตีไม่ติด cri ตัวของ skill ก็จะไม่ทำงานนั่นเองครับ ในตอนที่ skill ทำงานก็จะเพิ่ม damage cri ขึ้นมาระดับกลาง พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนทุกคนในทีมสีเขียวเหมือนกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละว่าเน้นการโจมตีเป็นหลักเลยนั่นเองครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของ passive passive ที่หนึ่ง เพิ่มเลือดสูงสุดขึ้นมาระดับกลาง passive ที่สอง เพิ่มอัตราการเก็บเกจ เอส พี ขึ้นมาเล็กน้อย บวกกับเพิ่มพลังโจมตีพลังงานขึ้นมาระดับกลางนั่นเองครับ ในส่วนของ passive ที่สองเนี่ยจะคล้ายกับมิยุกิอะนะ โดยส่วนตัวแล้วก็สามารถไปใส่กับมิยุกิได้ถ้าไม่ได้เน้นเรื่องของ debuff นะครับ ถ้าเน้นเรื่อง debuff เอาชิซุคุจะดีกว่า แต่สามารถไปใส่ตัวละครอื่นๆได้อย่างสบายเลยนะครับ ในส่วนของตัว Index นั่นเอง ก็จะหมดลงแล้วนะครับผมกับตัวละคร collabo ทั้งหมด ห้า ตัวในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าของดีเยอะมาก <laughs> เยอะมากเลย แต่รู้สึกว่าโฮโนกะเนี่ยแบบว่านะ ไปได้ทั้งสองอย่างเลยว่ะ แต่ถ้าพูดตรงๆแล้วมันเป็นสีม่วงก็ควรจะคู่กับตัวของ Accelerator ไปนะครับ เพียงแค่ว่ามันต้องปลด passive อะนะ มันถึงจะเหมาะกับ Accelerator ได้นะครับ ในตัวของโฮโนกะ ถ้าไม่ปลด passive เลยก็ไม่เหมาะกับ Accelerator สักเท่าไหร่หรอกนะครับ แปลว่าใครที่จะเอาโฮโนกะไปใส่ Accelerator จริงๆ ก็ปลด passive ก่อนนะครับ ก็คือ passive ที่สอง หรือว่าเป็นตัวละครสี่ดาวนั่นเองครับผม หรือไม่ก็ไปหาตัวอื่นใส่ซะก็ดีกว่าเหมือนกัน โอเค อนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนที่สุ่มกาชาจะไม่เกลือและได้ตัวละครที่ตนเองอยากได้ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。